On your mics,
มาเล่น Forsaken อี
you shy
พี ที่
bitches.
สองแล้วนะครับเนื่องจาก อี พี ที่หนึ่งเราไม่ได้เป็นฆาตกรนะ
Hey, I know you have your mic.
วันนี้เราก็มากับอรุณนะอรุณอยู่ไหนวะ
Turn on your mic, bro.
อ๋อ ยืนอยู่เป็นแถวเสาไฟฟ้าโอ้
จริงแล้วครับ
เสียง อย่างดัง
Why does nobody turn on their mic?
ใครเปิดไมค์วะเอ๊ะตาแรกก็ได้เป็นเลยขาไปตายเลยวะเนาะไปไหนกันหมดเลยเจียเออ
มีพวกแขนเนี่ยเยี่ยมจะดังจริง
ใส่นอนี่
ขาด ขาด
Oh shit! Shit! Oh, shiba, shiba, shiba.
เฮ้ย มีคน
เอ้ยเปิดเปิดเปิดไมค์เล่นหน่อยเปิดไมค์เล่นไม่เอาไม่เอาผมผมผมอือฮึเฮ้ยเนาะแม่งไม่น่าไปเหยียบ
God.
โย่ I'm so new bro I'm so new Oh I'm so new Oh so new bro
โอ้ตีใครก็ไม่ตายหา
เนี่ยใหม่ไม่ทำงานเลย
แน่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 เขียงตัวไปนู่นเขียงตัวไปนู่นเบือรู้อยู่หรอกว่าจะวิ่งไปไหน
แป๊บนึงเว้ยไม่เลยนะ
เอ้ยไปไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ทำงานเนี่ย
ไม่ไปทำงานเอ้ยกินอะไรเนี่ยเฮ้ย
ไม่ฟังแน่เนี่ย
เฮ้ยแรงกว่าไม่ใช่เดี๋ยวพักแรงจะวิ่งไปไหนเหรอเนี่ยรู้แหละว่าอยู่ที่ไหน
โอ้ปรับก่อน
จะไปไหน
Control Panel
เกมเหี้ยเลยแต่คนจูบไปสัส
Sound มีแบบที่
เอ้ย
โอ้โหไมโครโฟนบูทตัวเฮียแม่งบูทโคตรบูทอะไรของมึงเนี่ย
ไปไหน
ที่ฟังระวังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินได้ยิน
ไม่ไม่ไม่
แม่งจะตายก็ไม่ตายเนาะตียากชิบหายเลย
เฮ้ย
โอ้ยฆ่าได้ลูกตัวหนึ่งแม่งตีตายโคตรยากเลย
ไม่หัก
<laughs> โอ้ดีเจมู
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์
แม่งเดินไปติ้วติ้วเลยนะ
เดี๋ยวสุด
เ
เรื่องแดงก่อน เนี่ยมีดักทางอยู่
โอ้มันหายไปไหนแล้ววะ
ปิดแดงไปก่อนต้องปิดแดงไว้ดักทางให้ทางให้ซุ่มเงียดักทางให้
<laughs> เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้สองตัวเหรอวะ
เฮียกูปรับไมค์อยู่เฮียเอ้ย
โย่ สากตายโคตรเด็ด
เดี๋ยวมึงเจอกูตาต่อไปเลย
<laughs> ชิบหายแน่เราอะ
ฮัลโหลได้ยินกูบ่นี่ไม่ไม่ห้าห้า
ไม่ห่างๆ โคตรบูลลี่ไม่อะ
เดี๋ยว รุดไหม ฮัลโหล มึงได้ยินกูบ่ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ปาดบูดไหมครับ ไหม
ไม่
ไอ้เหี้ยไม่โคตรดัง
แล้วเสียงหายไปไหนนี่
เดี๋ยว เดไม่แตก
เสียงไม่ก็ต้องปวดตกคำอ่ะ
แม่งไอ้เหี้ยไม่ไม่ระเบิด
โคตรเถื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ระเบิดไอ้เหี้ยแม่งเวรไอ้สัส แม่งไอ้เหี้ยกลับชิบหาย
Sentry going up. Go on, get.
ได้ยินได้ยินได้ยินเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เกลียดนิดเดียวไป ป้องตาย
Sentry down.
โอ้ยเวนเอ้ย ป้อมปืนกูพังหมดแล้ว
อืมเฉียดนิดเดียว ไม่โดนหัว
อย่าให้มันรู้นะว่ากูอยู่ไหน ไอ้เหี้ย
Dispenser going up.
โม่โม่ถ้าจะไม่หิวก็มาเอาอยู่ที่ใต้
Go on, get.
อยู่นี่อยู่นี่ มึงวิ่งไปไหน
มันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ข้างหลังมึงนี่
อ่าต่อ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่
เออ เปิดเปิดดัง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 ดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดไอ้เหี้ย กูรู้สึกว่าได้ว่าเหมือนมันจะมาแล้วสัญชาตญาณกูไอ้เหี้ยมันมาจริง
เชื่อแม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรเฟยเลยไอ้สัส
ไม่อย่างดัง ไม่ว่าแต่เฮลบร
คนในคลิปกูจะบอกไอ้เหี้ยทำไมมัน
อยู่ไหน
เหี้ยมันยิงไปทางมือแต่มันยิงไม่โดนเมื่อกี้นะอยู่ข้างหลัง มันเอามาแล้ว
เหรอ
มันเอามาเลยน่ะ
เสียงเสียงไอ้เหี้ยเออไอ้เหี้ยมันมาจริงเออ
เป็นเสียงเพลงแต่เป็น
<laughs>
Building a sentry.
ปวดแรงเลย
Dispenser down.
ไอ้เหี้ยไม่ นะ
That was getting heavy.
เครื่องฮิวกูพังไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียนี่มันอันเวลสี่ด้วยนี่ใช้เวลตัน
ไอ้เหี้ยหนึ่งไอ้หนึ่งวิวตันมันหาพวกกูไม่เจอเนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วไม่ใจกูเข้ามาตอนไหนวะไอ้เหี้ยไอ้ริวเลตใจกูเข้ามาป้อง
ไอ้เอ
ริวเลต้
ยไม่อยู่ใกล้กูแล้ว
ไอ้เหี้ย
คาดูหน้าจอเพื่อนอยู่ตายหาหมดแล้วเออ
Hi, Arun.
เสียงอะไรวะ
แม่ง
<laughs>
ไอ้เหี้ยพูดไหมไม่ระเบิด
ไม่ระเบิดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็
โคตรรั่ว รั่วและหลุด แม่งหนึ่งอีกหนึ่งร่างตันไอ้เหี้ยแม่ง
ดูไปบูไหม
<laughs> บนใหม่ อ๋อเอาอีกเดียวดิ
บูไหมแบบไอ้เหี้ยเปิดสูตรกัน
ไม่มีเสียงเพลง
Hmm. Now it's your turn. Bye. Oh.
โคตรดัง <laughs> ไปกดชิปล็อกไว้ทำไม <laughs> นี่โทรมาก็ไม่บอก
Fire! Fire!
เฮ้ย
เหี้ยแม่ง
You're mine.
แม่งกูเสดิร์ดเบิดไอ้เหี้ยกูเหี้ยเนี่ยไม่ตีกูเกือบตายเลย
เอ้าแล้วกูกดพลาดเว้ยเอ้ย
Dispenser going up. You're mine. That was getting heavy. Sentry going up.
โอ้รอบมันลงหลุมมาไอ้เหี้ย
Go on, get.
เสียงโคตรดังเลย ฟังเสียงแบบ
หายไปก่อน
ตายแล้ว
You're mine. Just shut up and rage quit.
พวกกูกำลังปั่นไฟสร้างอะไรข้างล่างชิวๆเลยกูสร้างเอากูสร้างเอามึงล่อมึงล่อมันลงมาก็ได้นะพวกอ๋อลืมไปว่ามึงเป็นฆาตกรนี่หว่าไอ้เหี้ยไม่ตบตูดโคตรดังเลย
ร้อยแตก
เออมันไม่ปั่นเลยเออมาจากไหน
โผล่มา
You're mine. Your humanoid property has no chance against mine.
ยอง เออกูยอม
เสร็จเสร็จคนเดียวเลย
เรือกูรู้มึงไม่ใช่ฆาตกรไอ้เหี้ยกูตายห่า
อ๋อ
พะเลนี้ตาลาเลเดตาลาลาโบโกลีเดโบโกโลเดโบโบลา
Let's go ไอ้สัสระเบิดไม้ทีไม่ไม้ระเบิดไอ้สัส
เปิดเปิดเปิดใหม่ดิกูอยากลองไอ้เหี้ย
นะครับด้วย
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลยไอ้สัส
เออ
แม่ง
โอ้กูคิดลานคิตตี้
ศูนย์สองอ่ะศูนย์สองบัญชี
Sentry going up.
เจอคนเปิดไมค์
That there wasn't getting any lighter.
ไม่พังแล้วหรือไม่เป็นเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้ว่า
เฮ้ยห้องที่มึงวาร์ปได้เฮ้ยมันวาร์ปได้ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เฮ้ยห้องวาร์ปนี่ไงวะ
เฮ้ยแม่งวิ่งมาแล้ว
มันตีมี่เหรอ
เชี่ยเสียงภาคกูคิดแม่งโคตรเท่เลยว่ะเท่ระเบิดอะ
จริงๆไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยมันบอกมันฮิวใจมึงเว้ยแต่ว่ามันเป็นตัวพัฒนาตัวเองเนี่ย
โดนยิงไม่เป็นหาเลยเหรอ
Fire!
เออ
เหี้ยเอ้ยแม่งดัก
Sentry down!
เออเอลลอดช่วยกูหน่อยดิเอลลอด เอลอดอยู่ไหนวะ
Sentry going up.
อย่าเพิ่งมากูขอร้องละ
That there wasn't getting any lighter.
เอลอดเอลอดช่วยหน่อยช่วยหน่อยอยู่ไหนมาซอยไอแน่ด็อกเตอร์ เฮ้ยนี่เอลอดช่วยฉันหน่อยได้ไหม
บัวด้วยเอ้าทำไมขอไม่ได้ขามึงเลย
หัวรอ
<laughs>
เอ้าไอ้เหี้ยแม่งตีไม่โดนนี่กูเห็นคาตา
อืมเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ เหี้ยกำจัดตีไม่โดนได้ไงวะ
บัวแต่เหี้ยกู
ขึ้นไปไม่ใช่ตีพุ่งขึ้น
เออนี่ส่งกูอยู่
โอ้ตีพุ่งไปนู่นไอ้คือสุด
จะวิ่งเข้าบ้านแล้วกันตายไว้ก่อน
กูดาวสี่วิ อืมเรียบร้อย
Fire!
เออชาจี
Fire! Fire! Ow! Oh, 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 fire!
ตาย
เกี่ยวแม่งโอ้ย
แม่งกูโดนมอนตี
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
กูตาย
เอ้าตาย อ๋อ
เอือ
Bro that's not cool bro โอ้ยยิงไปทางอากาศก็มาโอ้ยสุดยอด ยิงอากาศโอ้ยโคตรเจ๋ง เวทไม่ยิงอากาศด้วยเหี้ย
อย่า
เนี่ยเจ๋งเกินไปแล้วพี่ชายจะเจ๋งเกินไปแล้วยิงอากาศไม่เถอะวะ
จริงสุดๆ What the fuck
โอ้ แม่ นี่มันขำจัด
อืม
Dla parę lecimy.
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยลืมเลยกูเปิดไมค์ เหี้ยพูดอะไรไว้กูฟังไม่ออก
เหี้ยคนหลัง
กูเปิดแล้วว่า
Łaska
เจอกู
Box.
มึงเที่ยวมึงเก่าแล้วใช่ไหมไอ้น้อง
Wiem,
<laughs>
เจอกันเจอกัน
เอาดิเอา ดิ
żeby on pasował mi do karty.
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งปวดทั้งว่าไอ้เหี้ยอ่องตายไอ้เหี้ยดังชิบหายเลยไอ้สัส
โคตรเกลียดเลยแล้วเกมมาแล้ว
แม่งนี่ กูนึกว่าไอ้เหี้ยมันเป็นเฟยแล้ววะไอ้สัสไม่มันอะไรอ่ะไอ้เหี้ยกำชิบหาย
เออ
Sentry going up.
แม่งให้เออ
Sentry down!
ก็ไม่เจ็บเลยแม่งเอ้ย เออตาย
เหี้ยกูได้เปิดไม่เทียมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเฟยไอ้เหี้ย
เอ้ย
กูไม่เกี่ยวแล้วตายไปริวเลตกูตายไปดิ
โอ้ยตายหาแน่นอน
ริวเลต ริวเลตกูจะรอดไหมไปดูกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รอดหรือไม่เบิ่งเอา
แม่งตายแต่เริ่มเกม
แต่อาศัยจังหวะนี่แหละในการ ทำงาน
เป็นเหี้ยอะไรมึง
เอ้า ริวเลต
อืม
ไอ้เหี้ยริวเลตตาย
เออ
ตาย ไอ้เหี้ยแหลกโอ้ยเหี้ยแม่งแหลก ไอ้เหี้ยแม่งแหลก
แรงจัด
โอ้มึงก็แหลกเกินคุณ
โอ้พี่ชายเวิร์กกลางแม่งเก็บยี่หิวไม่ทันไอ้เหี้ย <laughs>
พิสูจน์
สุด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 ก๋วยเตี๋ยวสุดก๋วยเตี๋ยว <laughs> เสื้อหาย
ยิงมาไหมเนี่ยยิงมาไหมเนี่ยยิงมาไหมเนี่ย โอ้ตีก็ไม่โดนกูไม่อยู่แล้ว
เด็กเล่นภาษาอะไรก็ไม่รู้ แม่งไอ้เหี้ยแบบ
ครับ เนี่ยแม่งยิงมาทางกูไหมเนี่ย อืม ฉีดนิดเดียว เฮ้ยเพื่อนมียาไหมขอยาหน่อย
กูตายนานแล้วพวก
แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะมันมีไหมวะ
แม่งพิซซ่าอยู่ข้างๆผมกันนั้นแม่งโดนฆ่าตายพอดี
แม่งมันปิงจัดมันแหลกจัดเลยอ่ะ
โคตรเหี้ย
มันน่าจะมากูกว่าเพราะเรื่องกูเหลือน้อยสุด
มึงหิวพิซซ่าตัวเองได้ไหม
ไม่ได้
เสียดาย
หลักครั้งเชี่ยมันครั้ง
แต่หิวได้คือโกงเลยนั่น
อืม
อืม
มันทำอะไรอยู่วะ มันยิงมาไหม ครับ
ฆาตกร skill อันนั้นโคตรดีเลยไอ้เหี้ย skill R แม่ง กดสแกนหาคนได้ไม่พอแม่ง slash ได้ด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> มีฟองตาย
โอ้บักดำไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้ฉลามแม่งนอนตาย
มาแล้ว
ยอยอยอ
อืมเฉียดนิดเดียว
ไอ้ฟันก็ไม่โดนอ่ะโอ้ โอ้ ซาลามอะลัยกุมอะลัยกุม
โว้ โว้ โว้
<laughs> วันภาษาเลยโอ้ ขนาดจุ๊กชายมันก็ยังจะเอาอยู่เนาะ
เฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยดิเฮียกูจะตำต้นไม้ตายหายอะไรเฮีย
<laughs> แม่งวิ่งตามต้นไม้ เฮ้ยเลือดเหลือหนึ่งอ่ะ
เออเรียบร้อย
เอือตาย
เฮียแม่งจุ๊โคตรตึงเฮียเมื่อกี้ไม่จุ๊ไม่ตีไม่ถึงไอ้สัส
เออ
เฮีย แก
Sorry
อืม ระดับมิวเลตละ
ตัวอะไรเข้ามาเนี่ยโม
อืมกูยัง
แม่งแมวเป้าไอ้เหี้ยแม่งขาวโบ๊ะเต็มเลย
ไม่รู้กูเฮียเดี๋ยวกูยังไม่รู้เลย
มันหมาในตำนานนี่หว่าสมัยช่อง
ไม่ใช่
ช่องอะไรสักอย่างที่ว่าเราเคยเข้าไปเล่นกับคนดัง
ไม่ได้รู้นะ
ใช่ สมัยเฟิร์สเล่นรูนเลยนี่หว่า
ไม่รู้เป็นสมัยใดแต่ไร
จำไม่ได้แล้ว
ผมลืมไปเนี่ยว่ามันชื่อ
เฮ้ยหูฟังแม่งคุ้นๆไหวะไอ้เหี้ย กูดูหูฟังดิ
เฮ้ยเฮียหูฟังจอฟ้าไอ้สัส
<laughs> หูฟังจอไฟ
ไอ้เหี้ยแม่งจอฟ้าไอ้เหี้ย โคตรสุด
ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิป Forsaken
Forsaken
<laughs> ใช่ Forsaken
ขอสมัคร
อย่าลืมกดติดตามกันกันด้วย ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แค่นี้แหละบ๊ายบาย
เจอกัน